สวัสดีครับ มาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับ มาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถนะครับ วันนี้นะครับบอยจะพามาดูอีกหนึ่งคันที่เป็นกระบะแคปขายดีราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ แล้วก็พร้อมแต่งด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ รบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับบอยจะแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งที่นะครับ ส่งรถถึงบ้าน และที่สำคัญนะครับในเรื่องของการโอนเงินจองโอนเงินดาวน์เราเข้าบริษัททุกกรณีครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นรุ่นไหน ด้านหลังนะครับ เช่นเดิมครับเป็นรุ่น XL Plus Sport ที่มีแต่เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับเครื่องเครื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะ แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ รุ่นนี้ก็มีสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวนะครับ ทุกสีไม่ต้องเพิ่มตังค์ โอเค มาดูกันว่าบอยได้ปรับเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เห็นชัดเลยครับ ด้านหน้าตัวนี้บอยได้เปลี่ยน ตัวกระจังหน้านะครับ ให้เป็นตัวฟอนต์ F O R D นะครับ ฟอนต์ตัวนี้นะครับ เราได้ทำสีให้ลูกค้าเป็นดำตัดขอบแดงนะครับ ฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าสามารถ request ได้นะว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์หรือสีขาวหรือสีดำแจ้งบอยมาได้เลย พร้อมกับไฟสิวทั้งหมดตัวนี้นะครับ สามจุดนี้นะครับ ไฟสิวนี้เป็นสีขาวนะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้มีสองสีนะครับ สีขาวแบบนี้หรือสีส้มนั่นเองนะครับผม มาดูที่ด้านล่างนะครับ ลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตัวนี้นะครับมีช่องไฟตัดหมอกก็จริงนะครับ แต่เราไม่ได้มีจากโรงงานนะ ตัวนี้ลูกค้าต้องติดเพิ่ม หรือถ้าลูกค้าอยากได้แจ้งบอยมาได้เลยเดี๋ยวบอยติดตั้งให้นะครับผม มาดูเรื่องของไฟหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็บอยได้ครอบไฟหน้าไปให้นะครับ ตัวครอบไฟหน้าก็จะเป็นแบบดำด้านนะนะครับ ก็จะทำให้ดวงตานั้น คมแล้วก็เด่นชัดขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาที่ฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้บอยได้เปลี่ยนเป็นฝากระโปรงหน้าแบบทรงเตี้ยนะ สกู๊ปทรงเตี้ยแบบไข่ปลาทำเป็น two-tone ดำด้านตัดสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็จะดูสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีถ้าทรงแบบนี้นะครับ ที่ต่างจากตัวฟิตเนี่ยก็จะมีแบบเตี้ยแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบสูงลูกค้าอยากได้แบบเตี้ยนะ จะได้ไม่บังวิสัยทัศน์ในการขับขี่ด้วยนะครับ เราขยับมาที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ เรามาดูที่คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ หมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ เราแปะหลอกเฉยๆนะ อันที่เจาะกับตัวรถก็คือด้านล่างนะครับ ที่ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้เรายึดจากข้างล่างเลยนะครับ ด้านบนเราจะเป็นกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนทำให้วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับ แน่นหนาแน่นอน มาดูที่แม็กยางกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กลายดอกไม้นะลายยอดฮิตนะครับขนาดแม็กตัวนี้จะเป็น สิบหก นิ้วนะครับรัดกับยางมอนเตอร์ เอ ที สาม สามารถลุยได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะครับส่วนสเปคยางก็จะเป็น สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับตัวแม็กยางตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะบอยจะมีลายให้เลือกของแม็กนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยก็จะมีเป็นมอนเตอร์แบบนี้แม็กซิสแล้วก็ฮันคุกลูกค้าลองเลือกเอานะชอบแบบไหนนะครับ ด้านข้างกันบ้างครับเห็นเด่นชัดในเรื่องของสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger ตัวนี้สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าสามารถออกแบบกับบอยได้นะลูกค้าจะเอาเป็น นามชื่อนามสกุลมาติดก็ได้หรือบอยมีลายให้เลือกกว่า สี่สิบ ลายลูกค้าก็เลือกก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยมาช่วยกันแต่งนะจะได้ถูกใจไปนะครับ มาที่ในเรื่องของเบ้ารองกันบ้างนะครับเบ้ารองตัวนี้ก็มีข้อดีในเรื่องของปกป้องกันเป็นรอยนั่นเองตามชื่อของเขาเลยเวลาเราเปิดนะครับล้วงเข้าไปนะครับไม่ว่าเล็บหรือแหวนตัวนี้ชอบทำให้เบ้าตัวนี้เป็นรอยก่อนตัวนี้บอยก็ครอบให้ ทั้งสองฝั่งเลยนะนะครับด้านบนก็จะมีในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์ในเรื่องของการใช้งานแบบครบๆเลยคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานจะไม่มีนะครับอันนี้บอยได้ติดตั้งเพิ่มให้ทั้งหมดสี่ชิ้นไม่ว่าจะเป็นคนนั่งฝั่งนี้คนขับหรือว่าเบาะแคบบางที่อาจจะแถมสองชิ้นแต่บอยให้สี่ชิ้นไปเลยนะครับคุ้มๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ด้านหลังก็ในเรื่องของข้อฝาถังก็มีให้นะครับ ส่วนสเปคนะครับของเชื้อเพลิงของทางกระบะฟอร์ดของเรานะครับจะเติมเป็นดีเซลนะสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเติมเป็น B อะไรนะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับส่วนสเปคบรรทุกของเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตันนะบรรทุกสบายๆได้ตั้งตันกว่าเนี่ยนะ ด้านบนนะครับก็จะเป็น roll bar เหล็กยอดฮิตแขนยาวแบรนด์ Outlander นะครับตัวนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องของการพาดของพิงของรัดของได้ถึงด้านหลังนะครับอนาคตลูกค้าสามารถไปอัปเกรดนะครับใส่ตะแกรงสัมภาระได้ตัวนี้หรือลูกค้าอยากได้ก็แจ้งบอยมานะครับคุยเป็นพิเศษเป็นเคส by เคสไปบอยให้ได้แน่นอนนะครับผม ด้านหลังนี้นะครับก็ในเรื่องของครอบไฟท้ายนะครับมีครอบไฟหน้ากับครอบไฟท้ายเพื่อจะได้รับกันนะครับ ฝากระโปรงด้านหลังก็จะมีลายกราฟิกลายสากลมาให้นะครับลูกค้าอยากได้ก็จัดถ้าไม่อยากได้ก็บอกนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของเบ้ากันรอยแบบมีดาบนะครับถ้าดาบดูเทอะทะไปก็เอาแค่ดาบออกนะเพราะว่าชิ้นตรงสองชิ้นเนี้ยมันแยกกันนะคนนี้ก็ปกป้องในเรื่องของการเป็นรอยเหมือนเบ้ารองมือจับด้านหน้านั่นแหละ แล้วก็ในเรื่องของกันชนนะครับตัวนี้เป็นกันชนเดิมจากโรงงานที่มีมาให้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสายเดิมๆนะครับชอบเดิมๆแต่งนิดหน่อยนะครับบอยบอกเลยนะครับว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าในเรื่องของการใช้เงินออกรถเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะถ้าแต่งแบบนี้นะโอเคไหมครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเป็นกระบะแคปไม่ว่าจะเป็นแคปแบบนี้หรือสี่ประตูนะครับลองทักมาหาบอยชาโคดูได้นะครับเดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้แล้วก็เดี๋ยวจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ก็ได้นะครับติดต่อกันกันสองช่องทางจะได้คุยกันรู้เรื่องนะวันนี้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ